อยากมีร้านชาบูเสียบไม้เคลื่อนที่ ดาวน์เริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็เป็นเจ้าของได้ คันนี้คือ Suzuki Carry ของลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัท แต่อยากมีอาชีพเสริมให้กับครอบครัว เลยเลือกทำร้านชาบูเสียบไม้เคลื่อนที่ ขายอยู่ที่พลาซ่าเซ็นเตอร์จังหวัดฉะเชิงเทรารถคันเดียวต่อยอดรายได้ได้ทั้งบ้านได้จริง คันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นประตูเปิดปีกนกสองฝั่งซ้ายขวานะครับโชว์ป้ายโลโก้สวยๆได้เลยครับลูกค้าเลือกเป็นสีขาวสีเดียวกันทั้งตัวรถเลยครับหัวเก๋งนะครับมีช่องจุสัมภาระเยอะแยะเลยครับด้านข้างใส่สเกิร์ตซ้ายขวานะครับให้ความสวยงามและทำสีเดียวกันทั้งตัวรถด้านหลังนะครับลูกค้าเลือกเป็นประตูเปิดอิสระออกซ้ายขวามีทั้งเก้าอี้เคาน์เตอร์บาร์เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานวางของได้มากยิ่งขึ้นครับภายในลูกค้าเลือกทำสีแดงสดใสเคาน์เตอร์ตัวยูด้านซ้ายด้านขวามีช่องเก็บของเก็บสัมภาระมากมายพร้อมเคาน์เตอร์บาร์สามารถวางของได้เพียบสไลด์ออกซ้ายขวาเพิ่มความสะดวกสบายเคาน์เตอร์ตัว ไอ ด้านหัวเก๋งเป็นเคาน์เตอร์พร้อมระบบซิงค์น้ำดีน้ำเสียสำหรับพื้นคันนี้กรุเป็นอลูมิเนียมตีนเป็ดกันลื่นเช็ดล้างทำความสะอาดง่ายพร้อมระบบอะแดปเตอร์แปลงไฟมีแบตเตอรี่อินเวอร์เตอร์สามารถใช้ไฟสำรองได้อย่างสะดวกสบายพร้อมระบบไฟบ้านอีกหนึ่งระบบสายพ่วงยาวถึง สิบห้า เมตรเหมาะมากสำหรับสายอาหารร้านชาบูร้านหมูกระทะหรือร้านขายของกินทุกแบบเลยครับ Suzuki Carry ปรับได้หลายระดับแพ็กเกจการดาวน์เริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทกับตู้มาตรฐานหรือจะจัดหนักจัดเต็มเหมือนคันนี้ก็สามารถเลือกได้ตามงบและอาชีพเลยครับงบเริ่มต้นก็ได้งบจัดเต็มเราก็มีทุกแบบออกแบบให้เหมาะสมกับคุณได้ที่ซูซูกิฉะเชิงเทรา